ก็ทุกคน ต้องการสิ่งของไว้ในมือเพื่อความมั่นใจ นะฮะเพื่อความมั่นใจแล้วก็ถ้า ท่านได้ เป็นแค่สลิปมันก็ยังไงอยู่ มันจับต้องไม่ได้เนาะ แต่ไม่ใช่ความฝันแต่นี่ความจริง
อย่างของเราเนี่ยเห็นว่า ปกติแล้วก็ขายไม่ดีอยู่แล้วถ้าเกิดทำอย่างนี้มามันจะเหลือบานกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ ก็น่าจะหนักอยู่
เอ๊ะคุณตรวจเป็นเมื่อวานเนาะ
อืม
พ่อกับแม่ก็คุณตรวจเป็นเมื่อวานนะ
ครับ อันนี้คืองวดที่แล้ว อย่างเดียวเหรอครับ
อย่างนี้
เหลือโอ้โฮ ครับ อืม อืม
ก็ทุกคน ต้องการสิ่งของไว้ในมือเพื่อความมั่นใจ นะฮะเพื่อความมั่นใจแล้วก็ถ้า ท่านได้ เป็นแค่สลิปมันก็ยังไงอยู่ มันจับต้องไม่ได้เนาะ แต่ไม่ใช่ความฝันแต่นี่ความจริง นี่ความจริง
อืม ครับแล้วเทคโนโลยีต่างๆเขาก็อาจจะไม่พร้อมใช่ไหมครับ
ทุกคนต้องการ ใช่ แต่บ้านนอก เป็นอาชีพตอนนี้ทุกคน ก็อยากเข้ามาใช้ หาโอกาสเรียกหาโอกาสกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะมีรายได้เข้ามาในภาวะเศรษฐกิจช่วงโควิดประมาณนี้ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะผ่านไปด้วยดีเราก็อดทนกับมันนะฮะ แล้วก็พยายามสู้กันต่อไป
อย่างของเราเนี่ยเห็นว่า ปกติแล้วก็ขายไม่ดีอยู่แล้วถ้าเกิดทำอย่างนี้มามันจะเหลือบานกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ก็น่าจะหนักอยู่ น่าจะหนักอยู่แต่ถ้าก็ อย่างผู้ว่าท่านก็เมตตานะท่านก็พยายามดันงานดันเทศกาลต่างๆเข้ามาช่วย ชาวโคราช ก็ทุกอย่างก็พยายามดึงคนเข้ามาเที่ยวเข้ามากินมาใช้
อืม
จับจ่ายใช้สอยทุกอย่างทำเต็มที่ท่านนายกท่านมนตรีท่านก็ช่วยเต็มที่แต่เราก็
อืม
เงียบ
อืม